มาทีนี้เริ่มใหม่อีกแล้ว <laughs> ขยันเริ่มใหม่เหลือเกินเนี่ย EP ก่อนนี่ เล่นได้วันเดียวเซิร์ฟรีจนได้โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลยอะฟาร์มกำลังมันเลย โอเคเกิดมาละนี่เราอยู่ไหนเนี่ยทีนี้ โอ้โห D4 เลยเอ้ยไม่ใช่ C4 เลยเหรอ โห เฮ้ยเอา <laughs> อยู่ไกลห่างไกลความเจริญเหลือเกิน แถวนี้มีอะไรอะ ข้างหน้ามีเมืองเหรอข้างบนนี่อะไรอะข้างบนนี่บังเกอร์เอ้ยยะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดบังเกอร์สงครามโลกนี่วะ เราเอาไงดี มีซอมบี้เปล่าไปเลยก็แล้วกัน ไปเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่น่ามีซอมบี้หรอก ไหนดูซิบังเกอร์สงครามโลกมีอะไรให้เราฟาร์มบ้าง ซอมบี้ไม่น่ามีนะถุงมือโอเคได้อยู่
Your survival rate is 4.32% higher just by not standing still.
นี่ก็ถุงมืออีกละ มีอะไรอะตรงนี้
You have now been granted access to my knowledge database, the Codex.
คลิปนี้ผม ยังไม่ ต้องการ
Access it now.
กระสุน.45โอเค ได้อยู่ มีดปลายปืนอ่ะได้เอาไว้แทงซอมบี้ เผื่อมีซอมบี้แมกกาซีน M1991 ก็บ่โอเค เราจะเจอปืนเลยไหมมีแม็กแล้ว ขวดน้ำ กระเป๋าก็เต็ม หน้ากากโอเค ใส่ไว้เผื่อขายได้ราคาเสื้อกันฝนโอเคได้ช่องมาเพิ่มละ ล็อกเกอร์ไม่มีอะไร อันนี้อะไรหมวกไหมพรมเหรอ ใจกระสุน.45โอเคได้อยู่ได้อยู่อันแน่ปืนมาแล้ว สุดยอดสุดยอด ในที่สุดก็ได้ปืน เก็บมีดปลายปืนไม่ได้ทีนี้ เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งละ โอเค แมกกาซีนก็พร้อม เหลือแต่กระสุน ไม่ใช่กระสุนอะไรอ่ะ อันนี้ก็.45แม็กใช้กระสุนอะไร.45เลยผมว่าโอเค ได้กระสุนมาละ ได้ปืนพร้อม เป็นการเริ่มต้นเกมที่ สุดยอดมาก อ่ะ ใส่แมกกาซีนเข้าไป โอเค ไม่กลัวละซอมบี้มาเลย แต่เราเก็บมีดไม่ได้ด้วยนี่สิ ทิ้งไปแล้วกันเนาะ ปืนน่าจะโอเคกว่า เผื่อเจอคนอะไรเงี้ย แต่ก็ ยังไม่น่าเจอหรอกมั้งคน เพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งรีด้วย นี่อะไรจุด45โอเค กระสุนลูกซอง จุด45อีกแล้ว เราไม่มีกระเป๋าเอาไว้ก่อน แมกกาซีน โห อยากได้จัง โอเค อ่ะ ยัดกระสุนเข้าไป มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะผมว่า ไป เราไปดีกว่า มีแต่ถุงมือขยะอะไรเงี้ย ไป ไม่น่ามีอะไรละ น่าจะไปไหนเด ข้างหน้าไม่มีอะไรเลย อะไรเนี่ย ในหมวดหมู่ อ๋อ ซื้อของในดิส ใช้เหรียญดิส โอเค ข้างหน้ามีเมือง เดี๋ยวเราวิ่งเข้าเมืองเลยดีกว่าเนาะ ไปทางไหนเด ทางนี้ ทางนี้ เมืองไม่น่าใหญ่นะ น่าจะเป็นเมืองเล็กๆริมน้ำอะ ไม่น่ามีซอมบี้นะ ผมว่าเงียบเดี๋ยว ไม่มีซอมบี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องยิงปืนเสียงดัง เดี๋ยวเรียกตีนมาหาอีกละ <laughs> ยังไม่อยากมีเรื่องตอนนี้ ขอฟาร์มแบบสงบสงบก่อน ตอนนี้ผม โอ๊ย กระเป๋า คาดเอว ตอนนี้ผมก็ว่า หลายๆคน ไม่น่าหลายๆคนหรอก น่าจะทุกคนอะ แทบทุกคนอะที่แบบ คงแบบจะกำลังฟาร์มกันอย่างหนักเลยตอนนี้ผมว่า เพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งรีด้วย ในตู้นี้มีอะไร ชุดผู้หญิงเหรอ <laughs> กับรองเท้า โอเค เอารองเท้ามา มีดทำครัว โอเค มีมีดก็ดีเหมือนกัน เพื่อเอาไว้เก็บซอมบี้เงียบๆ ยิงปืนเสียงมันดังเลย เดี๋ยวเรียกตีนมาอีก <laughs> พยายามอย่ายิงปืนนะในเมืองอะไรเงี้ย ซอมบี้น่าจะเยอะ ในโบสถ์มีอะไรบ้าง ก็ก๊อกบัตรหลวงอยู่ไหม ไม่อยู่ <laughs> ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลยในโบสถ์เนี่ย <laughs> ถ้าในโบสถ์นี่มีปืนนี้หามากเลยเนี่ย <laughs> หมวกไหมพรม โอเค เมืองนี้มีสถานีตำรวจไหมเนี่ย ถุงมืออีกละ มีกระเป๋าไหมเนี่ยอยากได้กระเป๋า ถุงมือแกะ ฮะเจอได้ถุงมือเนี่ย ทำไมในบ้านมีแต่ถุงมือ พวกเสื้อผ้าอะไรไม่มีเลย <laughs> อะไรเนี่ย จุกวายเอามาทำไมอ่ะ ยังไม่ต้องการ มีอะไรจุกวายอีกแล้ว ไฟแช็ก ถั่วอบ อันนี้กินได้เอามาก่อน ของไม่ค่อยมีอะไรเลยผมว่าในบ้านเนี่ย หมวกโจรสลัดเหรอ โอเค เอาไว้ขาย <laughs> น่าจะขายได้ราคา โอ้ตลกมากเนาะ ใส่หน้ากากไอ้ตัวตลกใส่หมวกโจรสลัด <laughs> หลังใหญ่มันต้องมีอะไรสักอย่างนี้แหละ ดูจากทรงล็อกเกอร์ อ้าวล็อกเกอร์ไม่มีอะไรเลย คนโต๊ะทำงาน ไฟแช็ก เข็ม แม่งขยาย ไม่รู้ว่ามาทำไม ยังไม่ต้องเก็บ <laughs> ลกตัว อุปกรณ์สะเดาะกร อันนี้ของจำเป็น ของจำเป็น กระดาษ ไม่เอา ของดีๆไปอยู่ไหนหมดเนี่ยอันนี้อะไรห้องน้ำ เฮ้ย ล็อกเกอร์ รองเท้าอีกแล้ว เอาที่สะเดาะกรมา หมวกไหมพรม ไม่น่ามีอะไรอะผมว่าเมืองนี้ ดูเงียบๆจัง นี่อะไรอะ ลูกอม เก็บไม่ได้อีก กินไม่ได้อีก อ๋อใส่หน้ากากอยู่ กินมาสักอันเม็ดหนึ่ง ไหนดูซิในห้องนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย นี่ก็ไม่มีอะไร กระเป๋าในที่สุดก็เจอกระเป๋าหนังซะด้วย นี่กระเป๋าละ กว่าจะเจอกระเป๋านี่หายากยาก <laughs> วิ่งฟาร์มเกือบทุกหลังเลยเฮ้ยเสื้อ โอเค เสื้อแจ็คเก็ต ได้ช่องใส่ของเพิ่มเติมมาละ เฮ้ย เสื้ออาจารย์แดง <laughs> เสื้ออาจารย์แดง โห ล็อก เก็บ เดี๋ยวเราวิ่งไปเก็บปืนที่เราเจอกัน ได้กระเป๋ามาละ มีช่องใส่ละ โอเค ใช้กระสุนอะไรอะ9 มม.เหรอ เก็บไปก่อนแล้วกัน ไว้เผื่อขาย กำลังจะมืดเลยเนี่ย โห มืดไวจัง <laughs> โอเค เมืองนี้ไม่น่ามีอะไรละ ผมว่าเราน่าจะไปได้ละเนาะ เดี๋ยวแวะฟาร์มหลังนี้ก่อน อีกสักหลังมีอะไรให้ฟาร์มบ้าง ถุงมือละ มีดทำครัว ตู้เย็นไม่มีอะไร อะไรเนี่ย รองเท้าบูทเหรอ เข็มเก็บไป เผื่อได้เย็บผ้า ตอนนี้ในดีแอดมินประกาศว่า สามารถใช้แท็กซี่ฟรีได้3วันนะครับตอนนี้ก็คือเซิร์ฟเพิ่งรีนะ เราสามารถใช้บริการแท็กซี่ warp ไป safe zone ไหนก็ได้ในแผนที่ โอเค ตอนนี้ผม จะ warp ไป safe zone A0 เนาะ โอเค มาแล้วแท็กซี่มารับแล้ว
Sup?
โอเค ตอนนี้มาถึงแล้วเรียบร้อย <laughs> บริการแท็กซี่นี่ดีจริงๆเลย ไหนดูซิมีอะไรขายบ้าง โอ้โห ชิบหายละ
Faulty register. Guns come unloaded. Security.
ค่าชื่อเสียง
Obvious.
เรามีเท่าไหร่อ่ะ มีแค่20เองอ่ะ เรายังซื้ออะไรไม่ได้เลย แต่เราขายได้อยู่ เราขายอะไรดี ปืนมี2กระบอก เราจะขายอะไรดี ขายไป1กระบอกดีไหม ลูกกระสุน ลูกซอง อ่ะ กับปืน โอเค เท่านี้น่าจะพอแล้วผมว่า ปืนอันนี้เราจำเป็นต้องใช้อ่ะ ขายไปก็บอกเดียวก็พออีกอันนึงเอาไว้ใช้เผื่อเจอคนอะไรเงี้ย โอเค ได้มาไม่กี่บาทเอง คนวาร์ปมาเหมือนกันนะเนี่ย ใช้บริการแท็กซี่เหรอ หมวกโจรสลัด ขายได้เท่าไหร่อ่ะ
Guns come unloaded.
ราคาแพงไหมเนี่ย
Secure. That thing registered? Yeah,
0 บาท
nobody cares.
ไม่ต้องเอาไปขายที่ร้านอะไรอ่ะ ขายร้าน ร้านอาวุธไม่ได้ โอ้โหคนนี้ชุดเต็มมากเลย โอ้ฟาร์มไวเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ธนาคาร ร้านเสื้อผ้าอยู่ไหนอ่ะ ขายร้านอันนี้ได้ไหม
Welcome, welcome.
ลองดู
Here's what I got.
จักรยานแค่เนี้ย <laughs> ล็อกไว้ด้วย อ๋อนี่ไงมันต้องขายที่ร้านอันนี้ ได้200 บาทเอง241 บาทโอ้ ได้น้อยจัง เฮ้ยนี่มันกล่องเครื่องมือใครเนี่ย ของฟรี อย่างงี้ก็เอาสิเสร็จโจร <laughs> โอเคอยู่ๆก็ได้กล่องเครื่องมือฟรีทั้งนั้น ไปไม่น่ามีเจ้าของมาตามเอาหรอก น่าจะคนแถวๆนี้แหละใน safe zone นี่แหละ เราจะไปไหนดีนะ เมืองใหญ่ข้างหน้ามีเมืองใหญ่ โหแต่วิ่งไกลเลยนะเนี่ย ต้องเลาะๆชายฝั่งไป ว่าแต่ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ หมู่บ้านเหรอ หรืออะไรอ่ะ อยากรู้ต้องวิ่งไปดูละ เผื่อโชคดีเจอรถ drop คล้ายๆอะไรอ่ะนาเกลือเหรอ นาเกลือแต่ผมว่าไม่น่ามีอะไร drop หรอก รถก็ไม่น่ามีอะผมว่ารถไม่น่ามา drop แถวนี้หรอก แต่ตรงนี้มีโรงนอนโรงนอนน่าจะ drop ของดีอยู่มั้ง พวกกระเป๋าพวกอะไรเงี้ย อะไรอ่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โอเคเก็บไปแล้วกัน เทปกาวยังไม่จำเป็น <laughs> ปากกา ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรไว้ก่อน มีดทำครัว อันนี้มีดน่าสนใจแต่ไว้ก่อน <laughs> เรามีมีดอยู่ละ อันนี้อะไรน้ำดื่ม ดื่ม กรอกใส่ขวด กระเป๋าก็พัง กระเป๋าหนังไม่ค่อยดีเลย เก็บของได้น้อยด้วย ดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวเติมน้ำในขวดไว้ด้วย เราสามารถดื่มน้ำผ่านอันนี้ได้เลยไหมเนี่ยลองดู อุ้ยได้ด้วย โอเคเลย อย่างนี้ไม่มีขวดเราก็ดื่มได้ดิ โอเค ไปดีกว่า ของ drop ไม่ค่อยดีเลยแถวนี้ ไม่ค่อยมีอะไร drop เลย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ของไม่จำเป็นทั้งนั้น อุ้ยกระเป๋าเปล่าเนี่ย ได้กระเป๋าละ อันนี้อะไร แอปเปิ้ล กินเลยแล้วกัน กำลังหิวอยู่พอดี ในที่สุดก็ได้กระเป๋าดีๆกับเขาแล้ว โอเค เปลี่ยนกระเป๋าเลยแล้วกัน เอาไงกระเป๋าเนี่ย ทิ้งไปเลยเนาะ เสื้อกล้าม ไป เดี๋ยวเราเดินทางต่อ เป้าหมายของเรา ไปไหนดี ยังไม่มีเป้าหมายเลย <laughs> ไปไหนดีนะ โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันตอนหน้า